กลับมาเจออุ้ม iaumreview นะคะ แล้ววันนี้อุ้มอยู่กับ OPPO Reno3 Pro ค่ะ วันนี้อยากจะเอาภาพแล้วก็วิดีโอแบบจัดเต็มเนี่ยจากเครื่องนี้มาให้ทุกคนชมกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นไงบ้าง
ถ้าพูดถึงตระกูล Reno นะคะ สิ่งแรกที่อุ้มคาดหวังมากที่สุดคือเรื่องของกล้องถ่ายรูปค่ะ ไม่ได้คาดหวังสเปคด้วยนะว่าแบบตัวเลขมันต้องสูงขนาดไหน แต่ว่าผลงานที่ออกมาค่ะ อัพลงโซเชียลหรือเอาไปใช้งานต่อเนี่ย จะใช้ได้ดีขนาดไหน เรื่องแรกเลยคือเรื่องของการเอาไปถ่ายภาพในที่แสงปกตินะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ผ่านเกณฑ์ของอุ้มนะคะ เพราะว่าข้อ1เลยคือสีสันเป็นธรรมชาติ ช่วงนี้ฮิตถ่ายรูปดอกไม้ต้นไม้มากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีเขียวต้องชัดเจน ลายบนใบต้องคมชัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ OPPO Reno3 Pro ถ่ายค่ะ สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือมันใกล้เคียงกับที่ตาเราเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาปรับแต่งต่อในคอมหรือว่าในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีนะคะสำหรับเรื่องนี้ เรื่องที่2ค่ะคือการถ่ายภาพแบบบุคคลนั่นเอง การทำหน้าชัดหลังเบลอต่างๆนะคะ มันจะต้องทำออกมาได้ clean ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวัตถุหรือถ่ายคนเองก็ตามค่ะ OPPO Reno นะคะก็สามารถที่จะดึงเอานะคะ ตัวด้านหน้าให้ชัดนะคะ ด้านหลังให้เบลอ ถ่ายคนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ skin tone ค่ะทำ skin tone ออกมาได้ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่า หน้าคนค่ะขาวขึ้นเนียนขึ้น แต่ว่ายังดูเป็นธรรมชาติอยู่ เรื่องที่3นะคะคือการถ่ายภาพแบบ Ultra Wide ค่ะ OPPO Reno3 Pro สามารถทำเรื่องนี้ออกมาได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่านอกจากจะกว้างแล้วก็ทำภาพออกมาได้คมชัดเลยทีเดียว เปลี่ยนมิติมุมมองการมองภาพไปได้เลย ทีนี้ไปดูเรื่องของการซูมกันบ้างค่ะ เจ้า Reno3 Pro นะคะ จะสามารถถ่ายแบบ Hybrid Zoom ได้ที่ 5 เท่า แล้วก็ซูมได้สุดที่ 20 เท่านะคะ แต่ว่าสำหรับอุ้มเนี่ยระยะหวังผลของเจ้าตัวนี้อุ้มว่าที่ 5 เท่าเนี่ยกำลังสวยเลย คือด้วยความที่มันมีหลายเลนส์เนาะ ที่ 2 เท่ากับที่ 5 เท่ามันก็เลยยังคมชัดอยู่นะคะ แล้วก็บางมุมนะเราเดินไปไม่ถึงก็ใช้ตัวนี้ถ่ายได้สวยเลย
ก่อนจะไปถึง session ถัดไปนะคะอุ้มลองเอา OPPO Reno3 Pro เนี่ยมาลองทำให้ดูว่าสมมติคุณซื้อไปไลฟ์หรือว่าทำพวกไลฟ์ขายของอะไรแบบนี้จะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยจะมากับ Dual Punch Hole Camera นะคะก็คือมี 2 เลนส์นั่นเองค่ะ เลนส์หลักความละเอียด 44 ล้านพิกเซลนะคะ อีกเลนส์นึงเนี่ยความละเอียด 2 ล้านพิกเซลจะเป็นเลนส์สำหรับทำ Depth of Field หรือว่าทำ bokeh นั่นเองทำหน้าชัดหลังเบลออะไรแบบนี้ค่ะสำหรับกล้องหน้าเนี่ยถามว่าอุ้มรู้สึกเป็นยังไงบ้างอุ้มว่าค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่เป็น OPPO อยู่แล้ว แล้วก็คุณภาพของพวก skin tone รวมทั้งค่ะภาพในเวลากลางคืนนะคะ หรือว่าภาพในที่แสงน้อยอะไรแบบนี้ OPPO ตัวนี้เนี่ยก็สามารถดันนะคะ เรื่องของแสงเนี่ยออกมาได้ดีเลยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังค่ะ เดี๋ยวมีตัวอย่างภาพให้ดูกันนิดนึง ส่วนวิดีโอไลฟ์เป็นยังไงคุณตัดสินใจเองนะ
ต่อไปนะคะจะดูเรื่องของการสั่นสะเทือนของกล้องหน้าแล้วกันเนาะ จริงๆก็เดินช้อปปิ้งกันมาจน จะหมดเวลาแล้วนะคะ ก็ได้ของเยอะแยะมากมายเลย จริงๆเนี่ยตัว OPPO Reno3 Pro นะคะว่าก็ทำเรื่องของมุมเนาะแล้วก็การกันสั่นออกมาได้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวจะทดสอบกันสั่นให้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ผ่านการเดินเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะไม่ครบนะคะ เดินให้ดูดีกว่า นี่เดินถือธรรมดาธรรมดาเลยนะ วิ่ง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 นิดนึง ออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกาย
และสิ่งที่ทำให้อุ้มประทับใจมากที่สุดของ OPPO Reno3 Pro นะคะ ก็คือเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยนั่นเอง เพราะว่านะคะตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Ultra Dark Mode ซึ่งมันเป็นอีกขั้นหนึ่งของ Night Mode ไปแล้วนะคะ อัลกอริทึมของเขาค่ะจะเปิดให้อัตโนมัติเลยเมื่อแสงสว่างน้อยกว่า 1 ลักนะคะ อย่างอุ้มเนี่ยลองเอาไป test นะคะกับไฟที่แบบแสงมืดมากๆในซอยแบบมืดๆเลยนะคะ มีไฟแค่ดวงเดียวแบบนี้ก็ยังทำออกมาได้ดีนะคะ สังเกตที่หน้าคนนะคะ จากปกติเนี่ยที่ปกติมันต้องเป็นวุ้นแล้วแหละ โดยเฉพาะกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าเนี่ยมากับ Ultra Night Selfie Mode เป็นครั้งแรกเลยที่เขาใส่ตรงนี้เข้ามาทำออกมาได้ดีนะคะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย แล้วอุ้มก็มีตัวอย่างภาพนะคะ ที่ถ่ายจากกล้องหน้าตัวนี้ในแสงปกติ แล้วก็ทำเป็น bokeh นะคะ หน้าชัดหลังเบลอ ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ่ายได้ง่ายนะคะ แล้วก็การตัดขอบเนี่ยถือว่าเรียบร้อยดี
ก่อนจะไปถึงเรื่องถัดไปนะคะ ขอมาอธิบายในเรื่องนี้นิดนึงค่ะ การถ่ายภาพนะคะ โดยที่ตัวเลนส์ตัวนี้จะเป็น 64 ล้านพิกเซล แต่ด้วยเทคโนโลยีของเขานะคะ ที่สามารถจะดันขึ้นมาได้ที่ 108 ล้านพิกเซล มีคนถามมาว่า เอ๊ะ มันถ่ายยังไงหรอ มันไม่เห็นมีตรงไหนให้กดเลยนะคะ สามารถที่จะเลื่อนตรงนี้ไปที่ More นะคะ หรือว่าที่เพิ่มเติมเนี่ยแหละ แล้วกดไปที่คำว่า Expert นะคะ หรือว่าโหมด Pro ตรงนี้หลังจากที่กดโหมด Pro นะคะ ให้เรามากดที่ XHD ค่ะ พอกด XHD ปุ๊บนะคะ ภาพที่เราจะถ่ายค่ะ สมมติอุ้มถ่ายตรงนี้ปุ๊บเนาะ ปุ๊บ รอสักครู่หนึ่งค่ะ ภาพที่เราถ่ายได้ตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นคุณภาพแบบ 108 ล้านพิกเซลค่ะ ถามว่าดูยังไงกดคำว่า more นะคะ แล้วก็เลือกมาดูคำว่า detail ค่ะ ตรงนี้นะคะจะกลายเป็น 12,032 คูณ 9,024 พิกเซลทันทีค่ะ ทีนี้เนี่ยถามว่ามันดียังไง คุณภาพของภาพนะคะที่ถ่ายออกมาแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Sub Pixel นะคะ ในการทำให้ความละเอียดของภาพเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น ให้ลองดูภาพนี้ค่ะ สมมุติว่าเราดูในโซเชียลเนาะ คุณภาพขนาดเท่าไหร่เนี่ยก็พอๆกัน แต่เมื่อเรามาขยายนะคะ เพื่อเอาไปใช้ต่อนะคะ เช่นสมมุติอุ้มต้องการจะตัดภาพ crop ภาพแค่นี้เพื่อนำไปใช้ต่อ ก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดของภาพนะคะ ดูสิ ซูมถึงขั้นนี้ยังเห็นรายละเอียดของใบไม้เบอร์นี้ดูดิโหสุดยอดมากนะคะ ใครที่ต้องเอาไปใช้นะคะ ทำพวก artwork ที่เป็นงานปริ้นนะคะ งานบิลบอร์ดต่างๆเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เลนส์ที่เป็น 108 ล้านพิกเซลด้วยซ้ำ ใช้แค่ 64 เนี่ยแหละ เราก็ดันขึ้นไปถึง 108 ล้าน มีตัวอย่างภาพให้ดูกันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะไปกันต่อที่เรื่องของแบตเตอรี่นะคะ จริงๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละว่าตัวนี้เนี่ยแบตค่อนข้างจะอึดนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ VOOC Flash Charge 4.0 อีกด้วย แบตเขาให้มา 4,025 มิลลิแอมแปร์ค่ะ บอกตามตรงว่าอุ้มเนี่ยเอาไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปทั้งวันเลย แบตก็ยังเหลือ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะคะว่าการชาร์จโดยใช้ที่ชาร์จในกล่องเนี่ยจากแบต 70 กว่าเปอร์เซ็นต์มาเป็น 100% เนี่ยจะใช้เวลากี่นาที อุ้มเชื่อว่าแฟน OPPO รู้อยู่แล้วว่ามันเร็วมาก แต่มันเร็วแค่ไหนดูกันเลย อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้ 72% แล้วก็เดี๋ยวอุ้มจะเสียบที่ชาร์จพร้อมๆกันเลยนะคะ เวลาตอนนี้คือ 01:20 น.ค่ะ มาเริ่มกันเลย แบบ เริ่มชาร์จแล้วนะคะ ตอนนี้ 01:21 น.ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเต็ม 100 ในกี่นาทีนะคะ ครบ 100 แล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ 100% นะคะ ที่เวลา 01:47 ค่ะ เมื่อกี้ประมาณ 01:20 ตีเป็น 20 แล้วกัน ก็ 27 นาทีนะคะ ขึ้นมา 28% ก็เอาเป็นว่า <laughs> นี่คือสุดยอดมากนะ เพราะว่าปกติเนี่ยตอนปลายอะนะคะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอะขึ้นช้ากว่าตอนต้นๆอยู่แล้ว แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะขึ้นมาที่ 100% ได้อย่างรวดเร็วมากๆค่ะ ก็ใช้เวลาเพียงแค่
26 นาทีก็สามารถขึ้นมาได้ถึง 28% เลยทีเดียว แล้วอุ้มก็ได้ทำการทดสอบเพิ่มเติมนะคะ ว่าจากที่ OPPO เนี่ยเคลมว่าตัวนี้เนี่ยจะสามารถจะชาร์จจาก 0 ถึง 50% นะคะ ภายใน 20 นาทีหรือเปล่า สรุปว่าก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ คือ 1 นาทีเนี่ยชาร์จได้ไวมากๆนะคะ แล้วก็ชาร์จได้เร็วสมกับที่เขาบอกนะคะ ใครที่หามือถือชาร์จเร็วๆเนี่ยตัว VOOC Flash Charge 4.0 เนี่ยทำให้คุณประทับใจแน่นอน
เดี๋ยวมา test เรื่องของเกมกันต่อดีกว่านะคะ คนถามเรื่องนี้มาเยอะเหมือนกันนะ แล้วอุ้มก็เอามาลองแหละ เอามาลองด้วยเกมโปรดของอุ้มนะคะ Speed Drifter นั่นเอง เพราะว่าเราเล่นเกมนี้มาเป็นปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันดีหรือไม่ดีด้วยเกมนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ชิปเซตที่เป็นของ MediaTek ตัว MTK P95 ค่ะ จริงๆก็ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นมาจากตัวก่อนๆเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีการใส่เรื่องของ AI เข้าไปในชิปเซตตัวนี้ค่ะ ต้องบอกนิดนึงว่ามันอาจจะไม่ใช่ชิปเซตที่แบบคนได้ยินอะไรอย่างงี้เยอะนะ แต่ว่าหลังจากที่อุ้มเอามาเล่นกับเกมนี้นะคะ เราก็รู้สึกเลยว่าประสิทธิภาพมันก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย โดยเฉพาะอย่างเกมSpeed Drifter ค่ะ หลังจากที่มันอัปเดตขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน 2.0 เนาะ กราฟิกของมันเนี่ยค่อนข้างจะ ใช้พลังงานเยอะนะคะ ขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ การจัดการของเกมของตัวนี้ของ OPPO Reno3 Pro นะคะ มันมาพร้อมกับตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Hyper Boost นั่นเอง เขาออกแบบมาเพื่อให้ประสบการณ์การเล่นเกมเนาะหรือว่าพวก Gaming Experience เนี่ยของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการของเขาก็คือเขาจะทำการสแกนเนาะสแกนว่าเอ๊ะตอนนี้เราใช้งานอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ จะช่วยเรื่องของแบบการปรับ frame rate ของเราอะค่ะทำให้ frame rate ในการเล่นเนี่ยสังเกตดูว่าภาพของมันนะคะ หรือว่าการขยับต่างๆของเราเนี่ยมันจะมีการเอฟเฟกกับตัวจอภาพนะคะ หรืออะไรพวกนี้ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ อย่างอุ้มเนี่ยคือเกมอื่นไม่ค่อยได้เล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะตอบได้ยากนะคะ แต่ว่าอย่างเกมนี้เรารู้สึกเลยว่า มันดีขึ้นนะ การสัมผัสรวมทั้ง การเล่นค่ะอ่ะเดี๋ยวอุ้มเล่นให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเข้าเป็นที่เท่าไหร่ <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากค่ะ คืออุ้มเล่นมา เมื่อกี้นั่งเล่นอยู่หลายๆเกมแล้ว แต่ว่าตัวเครื่องนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่อุ่นด้วย เนี่ยยังอุณหภูมิดูปกติมากๆค่ะ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย
사람을 막 끌어당기는 힘, 그런 거? 구총리도 막 끌려서 매번 일정보다 일찍 오나? 이러다 구총리가 황후가 되겠는데.
아이고, 그녀는 아니, 그거는 안 될 일입니다. 미신 안 믿으신다면서요.
โอเค
아니 이게
อีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกประทับใจนะคะ ก็คือเรื่องของการดูหนังนั่นเองค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้อุ้มเล่าเรื่องของทั้งเรื่องกล้องเนาะแบตเตอรี่ การเล่นเกมไปแล้วนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เราต้องใช้ชีวิตอยู่มากๆเลย คือการดู Netflix นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะรองรับการ stream Netflix ที่ 1080p หรือว่า Full HD นั่นเอง เพราะฉะนั้นสังเกตดูความคมชัดนะคะ ก็คือ มีความคมชัดมากๆ แล้วก็ ใหญ่ขยายได้เต็มจอแบบนี้นะคะ ตัวกล้องก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการเอามาดู Netflix เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย และคุณภาพเสียงเหมือนที่อุ้มเปิดให้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เสียงดีมากคุณ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะรองรับเรื่องของ Dolby Atmos ด้วยอ่ะดูฟังเสียง
자넨 잠수야.
어?
구총리는 일정대로 2시간 후에 보자고 해.
เสียงดีเลิศมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอตัวเครื่องมันน้ำหนักเบาค่ะพอมันน้ำหนักเบาปุ๊บค่ะ มันก็เลยทำให้เราถือดูคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนั่งดูหนังนั่งดูซีรีส์นะคะ ได้ยาวๆไปตัวนี้ 175 กรัมเท่านั้นเอง หน้าจอ 6.4 นิ้วนะคะ แล้วก็ เห็นไหม ดูสิ ดู Netflix ได้ค่อนข้างจะชัดกว่ามือถือในกลุ่มราคาใกล้ๆกันนะคะ ตัวนี้นะ ดูกันหล่อๆกันไปเลยแบบนี้ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีเรื่องอะไรอีก ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Color OS นะคะเวอร์ชัน7 เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็นทั้งเรื่องของการใช้ Dark Mode ได้นะคะ แล้วก็ ตัวไอคอนต่างๆค่ะ เขาก็จะทำให้รู้สึกว่ามันทันสมัยมากยิ่งขึ้นดูแฟลตมากยิ่งขึ้นนะคะ เมนูต่างๆค่ะ ก็ถูกทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น รวมทั้งแถบพวกแบบ Control Panel ด้านบนด้วยนะคะ อะไรแบบนี้ดูมาถึงตรงนี้นะคะ น่าจะตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมว่าเอ๊ะอันนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่าค่ะ ถ้าถามว่าเจ้า OPPO Reno3 Pro เนี่ยเหมาะกับใครนะคะ คนแรกเลยที่อุ้มจะแนะนำเลย ก็คือคนที่ชอบถ่ายภาพแบบง่ายๆ คือจริงๆค่ะตัวนี้เนี่ย AI มันค่อนข้างฉลาดมากนะคะ แล้วก็สีที่ถ่ายมาเนี่ยค่อนข้างจะเขาเรียกว่า เป็นการที่เราสามารถเอาไปปรับแต่งได้ต่อได้ง่าย ๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีเรื่องของ Ultra Dark Mode สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะคะ ยอมรับซูฮกเลยที่อุ้ม test ให้ดูอ่ะคือมีไฟดวงเล็กๆแค่ดวงเดียวนะคะ สามารถที่จะปรับภาพได้สว่างไปเลยก็คือสวยงามมากนะคะ แล้วก็ noise เนี่ยถือว่าทำได้โอเค เอาไปลงโซเชียลได้สบายๆ ส่วนกล้องหน้าค่ะ ใครที่เป็นสายเซลฟี่นะคะ กล้องหน้าความละเอียด 44 ล้านพิกเซล ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น 2 ล้านพิกเซลนะคะสำหรับมาทำหน้าชัดหลังเบลอโดยเฉพาะ และอุ้มลองไลฟ์ให้ดูนะคะ ลองทำเป็นไลฟ์ให้ดูเนาะก็จะเห็นเลยว่าคุณภาพของวิดีโอเนี่ยสามารถทำออกมาได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากๆนะคะ ต่อมาค่ะคือสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากจะได้เรื่องของการชาร์จเร็ว เพราะ OPPO เนี่ยทำเรื่องของ Flash Charge อะไรพวกนี้ได้ดีมากๆนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ VOOC Flash Charge 4.0 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กังวลว่าแบบเอ๊ะแบตจะพอหรือเปล่า ซึ่งแอบบอกนิดนึง 4,025 มิลลิแอมแปร์อุ้มถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเล่นทั้งวัน ยังเหลือ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะแปลว่านะคะมันสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานจริงๆค่ะการดูหนังนะคะ คนที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีอะไรพวกนี้ Netflix ค่ะ รองรับคอนเทนต์ที่เป็น 1080p เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าจอตัวนี้นะคะดูได้อย่างคมชัดแน่นอน แล้วก็โอปป้าของคุณเนี่ยจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณภาพเสียงเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยเพราะว่ามี Dolby Atmos ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของperformance ดีกว่า performance เรื่องของการเล่นเกมใช่ไหมตัวนี้เนี่ยค่ะใส่เรื่องของ Hyper Boost มา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมนะคะ ตัวนี้มันจะคิดให้ว่าแบบเอ๊ะการจัดการพลังงานของเขาเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนดี หรือว่าการจัดการเรื่องของ frame rate นะคะ ไปปรับตรงนี้ลดลงเพื่อให้การเล่นเกมของเราเนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างอุ้มมาลองเล่นกับ Speed Differ นะคะ สิ่งหนึ่งที่ชอบมากเลยก็คือว่าเวลาเล่นเนี่ย ปกติเครื่องอื่นเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยจะค่อนข้างจะร้อนมาก แต่ว่าตัวนี้ค่ะค่อนข้างจะเย็นมากนะคะ ก็คือว่าจัดการเรื่องของความร้อนออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ยังมีเรื่องอะไรอีก ตอนนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าดีไซน์ของมันเนี่ย อาจจะแบบเอ๊ะไม่ได้หวือหวามากนะคะ แต่ว่าพอมาใช้จริงชอบเรื่องของน้ำหนักค่ะ 175 กรัมเนี่ยเราถือได้อย่างสบายๆเนาะ แล้วก็สีที่อุ้มถืออยู่ค่ะ สีนี้คือสี Auroral Blue นะคะ ซึ่งเป็นสีที่อุ้มชอบมากๆ จริงๆ ถ้าออกสีน้ำเงินมาอุ้มชอบหมดละค่ะจริงๆ เพราะว่าสวยมากนะคะ ตัวนี้ไล่ตั้งแต่ม่วงจนถึงเขียวเลย แล้ววันนี้ค่ะอุ้มมีสีใหม่มาให้ดูด้วย ตัวนี้นะคะคือสี Sky White ค่ะ Sky White เนี่ยอุ้มว่าสาวๆต้องชอบมากแน่นอน มันไล่จากชมพูขึ้นไปเป็นฟ้าเป็นขาวด้านบนนะคะ ก็มันจะเล่นแสงสะท้อนแสงสวยงามแบบนี้ค่ะเทียบให้ดูนิดนึงละกันขวามือคือ Auroral Blue นะคะ ซ้ายมือคือ Sky White แล้วจริงๆมีอีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือตัว Midnight Black ก็จะเป็นสีดำแมนๆกันไปค่ะ หน้าจอนะคะขนาดใหญ่ถึง 6.4 นิ้วค่ะ แล้วก็มีการวางกล้อง แต่ถ้าถามว่ากล้องเนี่ยแอบแบบไอ้นี่ไหมก็นิดนึงนะ คือจริงๆไม่ค่อยชอบเรื่องของการวางกล้องหน้าที่เป็นกล้องคู่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเทรนด์ปีนี้มาอย่างนี้หมดเลยค่ะ ก็แอบรอดูว่าปีหน้าจะมาเป็นยังไงนะคะสำหรับซีรีส์ของ OPPO ทั้งหมดค่ะ แล้วก็เรื่องของการใส่ Memory ค่ะ ตัวนี้เนี่ยใส่ได้ 2 ซิมเนาะ แล้วก็มีช่องว่างสำหรับ micro SD card อีกช่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าใครแบบเอ๊ะต้องเลือกระหว่างซิม 2 กับ เมมเพิ่มก็ใส่ได้ทั้งคู่เลยนะคะยังมีเรื่องอะไรอีกเอ่ยColor OS อุ้มว่าเขาทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การใช้งานพวกแบบFull Screen Gesture ก็ทำได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นค่ะ การใส่ Dark Mode มาก็ทำให้ ตัวเครื่องนะคะ เวลาเราใช้ก็สบายตามากยิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดแบตมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ น่าจะประมาณนี้แล้วแหละกับ OPPO Reno3 Pro นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถจะหาซื้อได้แล้วที่ราคา 18,990 บาทค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายสำหรับเครือข่ายต่างๆ ใครอยู่ค่ายไหนก็ลองเช็คกันดู หรือว่าลองกดดูที่ description ด้านล่างก็ได้นะคะ แล้วก็ใครที่ออกจากบ้านไม่ได้ก็สั่งซื้อออนไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ใครมีคำถามอะไรฝากไว้ในคอมเมนต์นะอุ้มไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ